เออมันขึ้นมาถึงนี่แล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตรงนี้คือตรง เขาเรียกว่าอะไรอะ
คลอง
ปากประตูเหรอทางเข้าคลองคือว่า
เนี่ยดูดิ
ทวีวัฒนาโอ้โหน้ำเนี่ย
น้ำ คือที่เราถ่ายว่าน้ำมันเยอะใช่ไหมคะเมื่อกี้คือตรงทางออกประตู แต่ว่าตรงนี้คือตรงน้ำก่อนเข้าประตูอ่ะมันล้นออกมาแล้วนะ
บ้านเราจะไปเหลืออะไร
นี่อันนี้ ตรงนี้คือทางออกไปถนนศาลา เอ้ยถนนหน้ามหิดล นะคะ น้ำท่วมแล้วท่วม ประมาณว่า ปิ่มๆพอให้ถนนเปียกแค่นั้นเอง
เมื่อวานนี้ไม่ถึงขอบใช่ไหมตอนเนี้ยใช่ไหม วันนี้มันขึ้นมาเกินขอบ2 เมตรแล้ว
ค่ะ ก็คือน้ำมันมาถึง ปิ่มกระสอบทรายแล้วนะคะก็คือไหลถึงปิ่มกระสอบทรายแล้วก็ล้นออกมาด้วย อุ๊ยในซอยก็เริ่มท่วมแล้วนะคะเมื่อกี้
นี่ถ้าปล่อยแล้วแถวนี้หมดเลยเนี่ย ไม่เหลือ
ใช่
มันก็มาแล้วนี่ไง
เนี่ยตามในซอยตามบ้านคนก็คือเริ่มท่วมประมาณแบบเดินย่ำๆให้รองเท้าแตะเปียกแล้วนะคะ
นี่มันไม่ได้ปล่อยไงมันเข้าตามปกติ
คือว่า กลัวว่ามันจะไม่ไหวอะสิ
อันนี้คือ ศูนย์อพยพมหิดลตรงนี้อันนี้คือเส้นมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
กลัวมันจะไม่ไหวอ่ะ
ฝั่งนี้จะเป็น ร้านค้าแล้วก็ฝ
มันสูงมากเกินไปั่อ่ะกลัวกำแพงมันจะล้มนั้นอ่ะ
งขวามือจะเป็นมหาลัยมหิดล นะคะ
ล้มแล้วที่เรียบร้อยเลยแถวเนี้ย
ถ้าวิ่งออกไป ตรงข้ามไปจะเป็น ไปพุทธมณฑลนะคะแล้วก็
ร้านนี้ก็ปิด
จะมีถนนบรมตัดขวางอยู่ เส้นนี้ถนนยังแห้งอยู่นะคะ
ค่ะ
ฝั่งโน้นเปียกหรือเปล่า
ไอ้ร้านไอ้อะไรเล่งนี่เฮียงนี่ก็ปิด
อะไรนะ
ไม่ใช่แล้ว
อะไร
ทั่วเซ็งฮงไม่มีสักตัวที่พูดมา
ฝั่งขวามือจะเป็นศูนย์
โอ้ เดี๋ยวจะผ่านในพิซซ่าขอให้พิซซ่าน้ำท่วม
อพยพมหิดลแล้วก็อันนี้จะเป็นพิซซ่าที่เราโทรสั่งแล้วเขาไม่มาส่ง
สั่งแล้วมันไม่มาส่ง
ใช่ ทั้งที่บ้านเราก็ไม่ท่วมนะคะแต่พิซซ่าไม่ยอมมาส่งแล้วพิซซ่าก็อยู่แค่นี้เอง
แล้วโฆษณา แล้วอุตส่าห์โฆษณาบอกเมื่อไหร่แล้วก็ส่ง
ใช่อุตส่าห์ออก
ขอให้น้ำท่วม
ใช่ขอให้ออกอุตส่าห์ออก Facebook ว่าเนี่ย
มาเรือยังมา
ขี่เรือ ใช่นั่งเรือไปส่งพิซซ่านี่แค่นี้น้ำยังไม่ท่วมไม่ยอมมาส่ง เราจะมาดูกันนะคะว่าร้านพิซซ่าอยู่ตรงไหน
เราเลยต้องมาซื้อเอง
ไอ้11 12
ใช่ ที่เขาโฆษณาว่าเขาส่ง แต่ใกล้แค่นี้
เฮ้ยมีร้านขายยานี่หว่า
น้ำก็ไม่ท่วมไม่ยอมส่ง
จอดเลยซื้อยาหน่อยดิ
พรุ่งนี้ไปหาหมอดิ
ไปหาที่ไหนมันปิด
พรุ่งนี้ปิดเหรอ
เออ
เป็นราชการเหรอ
เออ
ไม่น่าเชื่อว่าจะปิดนะ
ปิด
รอดูก่อนไหม
ปิดปิดปิด
ไม่เอาไม่เอามันปิด หยุดราชการ มีไหมร้านขายยา
ตรงสะพานลอยก็ได้
โอ้โหไม่ได้เอาตังค์มาว่ะ
นางป่า
เออ
ไม่ได้เอามา
อ่ะสบาย
เออปิดพิซซ่าปิดว่ะ
เนี่ยร้านแถวนี้มีไหม
เอา พิซซ่าตรงนี้ปิดนะคะไม่ใช่เหรอ
ตายละไม่มีละ
เออนี่ไงปิด
โอเค พิซซ่าปิด ถือว่าเจ้ากันไปนะคะ สรุปว่าร้านพิซซ่าปิดนะคะแต่เราก็ยังงอนอยู่ดีว่าเขาไม่ยอมมาส่งเรา bye bye งั้นก็แค่นี้นะคะ
อืมลืมไปร้านขายยา
บ๊ายบาย
ไหน